แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม Over Top Up นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าโมบาย Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเติมไวปลอดภัยหายห่วงยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆสะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับเยลลี่สมุนไพรเคี้ยวเพลินอารมณ์ดีฮาริกันสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทางเพจและ Facebook เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยคิดจะเคี้ยวคิดถึงฮาริกัน กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็มือใหม่ด้วยนะครับเอาละครับผมนะวันนี้ก็มีคนขอมาเยอะนะครับว่าให้สอนวิธีการเติมเกมฟีฟ่าโมบายหน่อยนะครับผมนะหรือว่าการซื้อพาร์ทนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมก็มาสาธิตการซื้อพาร์ทกันเลยแล้วกันนะครับไปดูกันครับผมพาร์ทที่เราจะมาซื้อกันในวันนี้นะครับผมนะนั่นก็คือพาร์ทนี้เลยนะครับผมนะ Premium Pass นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ถ้าเราซื้อในเกมนะครับผมนะก็จะซื้ออยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผมก็ถ้าวิธีการซื้อกับในร้านนะครับผมนะก็ให้เรานะครับผูกบัญชีนะครับผมนะกับบัญชี Google หรือว่าบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับผมนะในการซื้อนะครับซึ่งถ้าจะซื้อแบบนั้นนะครับผมก็ไม่ได้มีตัวอย่างนะครับผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ผูกกับทั้งคู่เลยนะครับผมนะแล้ววันนี้ที่จะมาแนะนำนะครับผมนะก็คือการซื้อกับทางร้านนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นการซื้อกับทางร้านที่เขารับเติมเกมนั่นเองนะครับอ่าพาร์ทพวกนี้ขายอยู่ด้วยนะครับผมนะมาเดี๋ยวไปดูวิธีการซื้อกันในเพจกันเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ สามพัน sub แล้วนะครับเอาละครับผมนะก่อนอื่นนะครับก็ให้เราทำการทักไปที่ร้านเลยนะครับผมนะหรือว่ากดกับลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะแล้วเราก็จะมากดตรงนี้นะครับผมนะกดคำว่าเติมเกมเลยนะครับผมนะเดี๋ยวกดไปเลยครับโอเคครับผมนะผมก็ทำการกดเติมไปแล้วนะครับผมนะก็รอแอดมินตอบแป๊บหนึ่งนะครับผมนะโอเคครับผมนะก็จะเด้งมาแบบนี้เลยนะครับผมนะนั่นก็คือเมนูนะครับผมนะที่เราจะทำการเติมนะครับผมนะว่าเราจะทำการเติมพาร์ทไหนนะครับผมนะเราก็ทำการเลือกไปเลยนะครับผมนะในส่วนของผมนะก็จะทำการแคปรูปนะครับผมนะแล้วก็ขีดเส้นให้เขานะครับว่าเราจะเอาแพ็คไหนนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวมาโอเคครับผมนะเดี๋ยวผมทำการขีดเลือกแพ็คแป๊บหนึ่งนะครับผมนะวันนี้ที่เราจะมาเติมนะครับผมนั่นก็คืออันนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Premium Pass นั่นเองนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะเอ่อเมื่อกี้ถ้าเราเติมในแอปเกมนะครับผมนะก็จะอยู่ที่สามร้ อยสี่สิบเก้า บาทเลยนะครับผมนะครับผมนะก็ถูกกว่าประมาณร้อยหนึ่งนะเออถูกกว่าในแอปเกมประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับผมโอเคครับผมนะผมก็จะส่งไปแบบนี้นะครับผมนะแล้วเดี๋ยวก็รอพี่เขาตอบมานะครับเป็นการยืนยันว่าเราเลือกแพ็คนี้นะครับผมนะที่เราจะเติมนั่นเองนะครับก็โอเคครับผมนะพี่เขาก็ได้ทำการตอบมาแล้วนะครับผมนะว่าเอ่อจะให้เราเติมแพ็คนี้จริงๆไหมอ่าผมโอเคครับผมนะเราก็เลือกไปเลยนะครับผมนะว่าผมยืนยันว่าผมจะเติมแพ็คนี้เนาะก็เป็นการเลือกเลยนะครับผมนะว่าเราจะโอนผ่านธนาคารหรือว่า True Wallet นะครับหรือว่าช่องทางอื่นๆอะไรนะครับผมนะก็บอกพี่เขาไปได้เลยเออเนี่ยเขาก็จะให้เลขบัญชีธนาคารมาเพื่อโอนเงินอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่ะโอเคครับนะเดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการโอนเงินก่อนนะครับผมนะก็เอ่อเข้าไปโอนในแอปที่เราผูกบัญชีไว้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะเออก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าวิธีการโอนเงินโอนยังไงนะครับผมเนาะทุกคนก็คงจะทำเป็นกันหมดแล้วล่ะนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะตัดช่วงนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตอนที่ส่งสลิปให้พี่เขาเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับโอเคครับผมนะผมก็ได้ทำการส่งสลิปให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวพอพี่เขารับเราก็รอพี่เขาตอบกลับมานะครับผมนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะว่าเราจะได้ของครบไหมนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูที่พาร์ทกันก่อนนะว่าผมถึงเท่าไหร่แล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมทำการเช็คพาร์ทก่อนนะครับโอเคผมอยู่ตรงที่ประมาณนี้นะครับผมนะอยู่ที่สิบสามนะครับผมนะเดี๋ยวดูนะครับว่าหลังเติมเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมช่วยกันจำหน่อยนะครับผมนะผมอยู่ที่สิบสามนะโอเคครับแต่ตอนนี้นะครับผมเขาก็จะถามทวนเรานะครับว่าเออเราจะให้เติมเอ่อด้วย ไอ ดี เดิมเลยไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะประมาณนั้นเลยแล้วก็โอเคครับกดตกลงไปนะครับผมนะเพราะว่าอ่าผมก็เคยเติมไปแล้วนะครับผมนะเขาก็จะบันทึกข้อมูลเราเอาไว้นะครับผมนะสำหรับครั้งต่อไปนั่นเองนะครับอ้าวพี่เขาบอกว่าเติมได้แล้วนะครับผมนะเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปทำการเช็คกันเลยแล้วกันนะครับผมก็โอเคครับผมนะผมก็ทำการล็อกอินเข้าเกมมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันเลยนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะมาผมจะทำการกดแล้วนะทุกคนนะกดโอเคครับโอ้โหยี่สิบสองใช่แล้วครับผมนะเมื่อกี้เราอยู่ที่สิบสามนะครับผมแล้วก็ได้เพิ่มมาอีกสิบเวลนั่นเองนะครับผมนะเติมได้พาร์ททั้งข้างบนแล้วก็ได้ทั้งเอ่อเวลอีกสิบเวลด้วยนะครับผมนะคุ้มอยู่นะเอ๊ที่เหลือผมก็แค่รอเอริกแคนโตนาเท่านั้นเองนะครับผมก็นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะเติมแบบผมนะครับผมนะก็เชิญได้เลยนะครับผมนะที่ร้านนี้เลยนะครับผม Over Top Up นั่นเองนะครับผมนะเติมถูกกว่าในเกมเดี๋ยวต่อให้อีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะว่าเราจะเก็บแต้มเอาไปแลกใครได้บ้างนะครับผมนะว่าต้องใช้กี่แต้มไปถึงใครบ้างแล้วกันนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมขออนุญาตคิดสูตรแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ โอเคครับผมนะจากจุดแยกนะครับผมนะเก้าสิบห้านั่นเองนะครับผมนะจุดนี้นะครับผมนะจุดแรกนะเก้าสิบห้านะครับผมนะมายังจุดที่แยกนะครับผมนะเก้าสิบหกนะครับผมนะเพื่อที่จะมาเอานักเตะเก้าสิบหกนะครับก็จะใช้แต้มอยู่ที่ เก้าพัน แต้มนั่นเองนะครับผมนะมาถึงแค่จุดแยกนะทุกคนโอเคครับผมนะต่อมานะครับก็จะเป็นอ่าแยกที่จะมาเอานักเตะเก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมนะก็จะใช้แต้มนะครับผมนะทั้งหมดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน แต้มนะครับผมนะมาถึงแค่แยกนะทุกคนก็โอเคครับผมนะสำหรับแยกสุดท้ายนะครับผมนะที่จะมาเอาภาวะพา <laughs> คามาเวงก้านั่นเองนะครับผมนะก็จะใช้แต้มอยู่ที่นะครับผมนะ สามหมื่นเจ็ดพัน แต้มนั่นเองนะครับผมนะที่ผมบอกว่าให้มาถึงแยกเพราะอะไรนะครับผมเนาะก็คือถ้าเรามาถึงแยกแล้วนะครับผมนะเราจะได้คำนวณแต้มต่อนะครับว่าเรานะครับผมนะขาดอีกเท่าไหร่นะครับที่เราจะไปถึงตัวเก้าสิบห้าตัวเก้าสิบหกตัวเก้าสิบเจ็ดแล้วก็ตัวเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับผมโอเคนะครับทุกคนอ่าสำหรับถ้าเราจะมาเอานักเตะเก้าสิบห้านะครับผมนะแต้มทั้งหมดที่จะต้องใช้นะครับนั่นก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต้มนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็แคปเอาไว้ดูกันได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นนักเตะเก้าสิบหกนั่นเองนะครับผมนะไวนาดุมนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน แต้มนั่นเองนะครับผมนะถ้าใครจะมาเอานะครับผมนะก็ เจ็ดหมื่นสามพัน แต้มเลยนะครับต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นนักเตะ stat เก้าสิบเจ็ดนะครับแวนเนอร์นะครับผมนะถ้าใครจะมาเอาแวนเนอร์ก็ใช้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน แต้มนั่นเองนะครับผมและคนสุดท้ายนะครับผมนะเก้าสิบเก้านะครับคามาวิงก้านะครับผมนะก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน แต้มนั่นเองนะครับผมก็โอเคครับผมนะสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเยลลี่สมุนไพรเคี้ยวเพลินอารมณ์ดีฮาริกันสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทางเพจและ Facebook เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยคิดจะเคี้ยวคิดถึงฮาริกัน เฮ้ยเอ็ง เอ็งนั่นแหละเอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออแล้วทำไมเอ็งไม่กด subscribe เอาไว้ล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไงเออแล้วก็อย่าลืมนะอย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะเออมันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไงเข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะเข้าใจไหม